วัดีค่ะสวัสดีค่ะโชว์อะไรครับวันนี้วันนี้ผมจะมาโชว์ตีกรองครับไหนกรองอะ่ะผมไม่ใช่กรองครับผม,มใช้แค่ไม้ตัวเดียวไม้เนี่ยนะครับค่ะเ <c oughs> ชิญเลยคะ่ะไฟจับไฟจับยา ขอบคุณคนระับเต็กเมใจมากไม่เคยเห็นโชว์อะไรที่ดีมากขนาดนี้มาก่อนเลยสุดยอดจริงๆค่ะเอาเป็นว่า สองพานนี่เลยค่ะโอ้ยเป็นอะไรตัดง่ายแล้วตุ้มหน้าเขาเป็นหน้าโสดใช่ไหมจ้าชอบมันก็ให้เอาได้แล้วก็จบบ้านครับโสดขาแต่เป็นหน้าเป็นว่าอันนี้ผมผ่านแล้วใช่ไหมครับใช่ค่ะถ้าเกิดยังไงผมมีโชว์พิเศษที่ผมขี้ขึ้นมากับเพื่อนผมอีโชว์หนึ ใช่ครับขออนุญาตโชว์ได้ไหมครับเชิญเลยค่ะเชิญค่ะบอกง่้ไงครับว่าเป็นคู่มันขายไม่ได้เชิญค่ะคุณดวงคุณผ่านตัารอบค่ะหมายเลขต่อไปค่ะ